โคตรซิ่งโคตรวิ่งเลยพี่ Airport Bus จากลานจอด A ไปที่สนามบิน จะบอกว่าตอนดึกนี่วิ่งมาก นี่ก็คือเคาน์เตอร์เช็คอินของ juneyaoair ใช้เคาน์เตอร์เดียวกับการบินไทย ใช้เวลาไม่นานรวดเร็วเข้าปุ๊บออกปั๊บ นี่ก็คือ juneyaoair juneyaoair ฉันเรียกเสียงถูกแล้ว เช็คอินเสร็จก็ไปขึ้นบันไดเลื่อน แห่งการจากลาทุกคนตรงนี้ถ้ามีคนมาส่งก็จะมีการร้องไห้เกิดขึ้น แล้วก็เข้ามาแล้วเจอเขาพระสุเมรุพญานาคใด ๆ จุดเช็คอินรอขึ้นเครื่องเลย แล้วเราก็ขึ้นเครื่องกันแล้วเป็นแถวตอน สาม บนเครื่องนะทุกคน juneyaoair นี่ก็คือเป็นสายการบินที่ full service แต่ราคา low cost นะทุกคนไม่มีจอทีวีนะ แต่legroom นี่ก็คือสบายสบายเข่าไม่ติดนะครับ สูง ร้อยเจ็ดสิบ เข่าไม่ติดนี่มันไม่มีจอใช่ไหมเราก็เอาตัวจุ๊บ magnet มาติดอ่ามือถือเราเอาไว้ดูระหว่างทางนะจ๊ะ ก็เริ่มเสิร์ฟกันเลยนั่งไปสักพักเริ่มเสิร์ฟอาหารแล้วอาหารบนเครื่องก็จะเป็น breakfast เพราะว่าเป็น flight บินดึกถึงเช้านะครับ เปิดมาก็จะเริ่มด้วยนมอัลมอนด์แล้วก็ขนมปังใด ๆ main ก็จะเป็นออมเล็ต with sausage นะสไตล์ Chinese หน่อยๆ เข้าตอมอผ่านมาแล้วเรียบร้อยรับกระเป๋าเตรียมตัวเดินไปขึ้น maglev เข้าเมืองกันทุกคนตื่นเต้นสุดๆ